สวัสดีค่ะพี่กบ นี่นะคะพี่กบก็ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เพาะเม็ดทุเรียนนะคะ อันนี้พี่กบเตรียม แล้วใช่ไหมคะตรงนี้
กำลังผสม
มีอะไรบ้างคะ
ก็มีขุยมะพร้าวมีแกลบดำ
แกบดำ
มีทรายเนี่ยทรายหยาบ ครับ นะครับ
ผสม
ผสมคลุกเขา ไอตัวขุยมะพร้าวก็ต้องแช่น้ำด้วยนะแช่น้ำสักคืนสองคืนก็ได้ อันนี้ก็ใช้แกลบดำ
แกบดำ แบบนี้เลยค่ะสวัสดีค่ะวันนี้มาชมด้วยกันนะคะ หลังจากนั้นก็ มีถุง ใส่ถุงดำ ประมาณนี้นะคะถุงใหญ่ อันนี้เม็ดที่จะเพาะใช่ไหมคะพี่กบ
ครับที่แช่น้ำที่เริ่มงอกแล้ว
โอ้โห
พี่กบเลือกเอา
งอกเยอะเหมือนกันนะ
เลือกเอาที่งอก
คัดเอานะคะเม็ดสวยๆงอกๆแบบนี้ โอ้โหเตรียมจะงอกแล้ว
ทำเบาๆนะค่อยๆอย่าให้มันหัก เสร็จแล้วเราก็
จิ้มลงไปได้เลย3
ครับ
เม็ด
เนี่ยแบบเนี้ย เราก็วาง ไม่ต้องไปกดแรง
เพลินไหมพี่กบ
ทำงานไปเรื่อยๆอยู่ในบ้าน มันก็เหมือน อยู่บ้านก็ไม่เงียบไม่เหงา มีงานทำ ก็บ้านเราเองแล้วก็เอานี้มากบ
ประมาณนี้เลยใช่ไหมคะ
แค่นี้เอง
รอให้มันงอกขึ้นนะคะ
ใช่
อันนี้ก็เสร็จไปเรียบร้อย1ถุง
อันนี้ก็ เดี๋ยวพอมันงอกมาขั้นตอนมันก็มีขั้นตอนอื่นอีก
เดี๋ยวรอชมนะคะ ตอนที่งอกเนาะแต่ตอนนี้ ดูตอนเพาะก่อนว่าเป็นยังไงกัน
หาเรื่องทำ อยู่เฉยไม่เป็น อยู่เฉย มันก็ไม่เกิดประโยชน์
อันนี้ก็เสร็จแล้ว นี่อีกถุงหนึ่ง งอกทุกเม็ดเลย
ลองดูว่ามันจะงอกสวยไหม
รอชมนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ชมตอนงอก นี่ แต่รู้สึกมันงอกทุกเม็ดเลยนะ <laughs>
อันนี้แช่น้ำไว้ประมาณ2 วัน 2 วัน 3 วัน
ติดมากบอีกทีนึง
ประมาณนี้
อันนี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วหนึ่ง
ได้ทั้งหมด3ถุง นะคะ ก็จะเพาะไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้ พี่กบก็เพาะไปละ3ถุง
ทำหลายวิธี
อันนี้นะคะเพาะเสร็จแล้วก็วางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ วันนี้ได้2กะละมังแล้ว อันนี้เพาะใส่กะละมังนะคะ เดี๋ยวรอดูนะคะว่าเขาจะงอกเพียงใดเนาะ อันนี้ก็ ที่เราคัด นะคะ มันก็งอกมาแล้วแบบนี้เลย นะคะ เมล็ดทุเรียน โอ้เม็ดสวยๆนะคะนี่ เอาไปปลูกเอาไปเพาะพันธุ์จำหน่ายนะคะ เม็ดสวยๆแบบนี้เลย วันนี้ก็อยู่ในสวนนะคะ สวน นี่เตรียม หมดไปแล้วกระมังหนึ่ง ก็ต้องผสมใหม่
เราก็ผสมใหม่
เตรียม <laughs> อันนี้พี่กบของเรานะคะ คัดเรียบร้อย
เกิดเป็นคนจนต้องทนทุกข์ใจ
ผสมใหม่ นี่นะคะ วันนี้พี่กบก็ เพาะเมล็ดทุเรียนนะคะ โอ้โห เม็ดสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะนี่ กระมังนี้ไม่มีตัวงอกเราแยกนะคะ อันนี้ตัวนี้ งอกแล้ว เดี๋ยวรอชมตอนที่มันงอกนะคะ เราจะมาชมพร้อมกัน อันนี้ก็ตอนที่เพาะอยู่นะคะ บรรยากาศในวันนี้นะคะ เดี๋ยวรอชมตอนที่มันงอกเนาะพี่กบเนาะ
ครับ
ว่าเป็นอย่างไรกันเนาะก็ฝากติดตามตอนต่อไปนะคะสำหรับเม็ดทุเรียน
ครับ
เดี๋ยวพี่กบก็จะ ผสมดินนะคะ เพาะอีกนะคะ นี่ ฝากติดตามกันตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ